ขอบคุณครับ นะฮะ ขอบคุณ
เสียงมาเสียงมาหน่อยครั
ขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับน้องไรอันกันอีกหนึ่งรอบโอ้ยเสียงเบามากเลยอ่ะคุณพี่ น้องมาขนาดนี้แล้วนะครับผมขอเสียงดังๆอีกหนึ่งรอบครับ สวัสดีน้องไรอันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
หนักไหมครับให้พี่ช่วยแบ่งเบาภาระนี้ได้นะ
อ๋อ ได้อยู่ครับ ได้อยู่
<laughs> ล้อเล่นนะฮะเรามาอย่างเป็นมิตรนะครับผม
ครับมิจฉาชีพ
น้องไรอันครับก่อนอื่นเลยขอ <laughs> มิตรครับมิตรภาพ
มิตรภาพใช่พูดผิดพูดผิด พูดผิด
น้องไรอันครับก่อนอื่นเลยขอต้อนรับนะครับผมสู่งานนี้เลยครับ
ครับ
Roadshow Sakaeo
ครับผม
โอท็อปนั่นเองนะฮะวันนี้เรียกได้ว่าในงานของเราเนี่ยก็มีสินค้าจากจังหวัดสระแก้วเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับน้องไรอันฮะ
ครับผม ครับ ครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวถามน้องไรอันสักนิดนึงช่วงนี้มีผลงานอะไรให้แฟนคลับเนี่ยได้ติดตามบ้างไหมฮะ
มีอยู่บ้างครับแต่ก่อนที่ฝากผลงานขอฝากร้านพี่ๆทุกๆคนที่นี่ก่อนนะฮะฝากทุกๆคนเลยนะครับมาเที่ยวมาเยี่ยมชมได้นะครับแล้วแต่ความชอบจากไหนเอานั้นเลยนะฮะใครว่างๆพาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับถึงวันที่27ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมถึง
ใช่ครับวันที่27 มีหลายวันเลยนะครับมาเที่ยวเล่นกันได้นะครับก็ฝากผลงานนะฮะไม่หมดนี่ครับจันทร์ถึงพฤหัส 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็ละครทางช่อง Workpoint 20 ตุลานี้ครับตอนแรกนะจ๊ะฝากด้วยเพลงลำคำเขื่อนแก้วนะฮะ
อ๋อ ขอเสียงปรบมือด้วยไหนใครเป็นแฟนของไมค์ปลดหนี้บ้างไหมฮะดูน้องตลอดเลยใช่ไหม น่าชื่นใจมากเดี๋ยวน้องจะมีละครนะหรือว่ามีอยู่แล้วตอนนี้
ครับ เดี๋ยวกำลังจะฉายครับ 20 ตุลา
กำลังจะฉายแฟนคลับพร้อมไหมฮะ นะ พร้อมไหมฮะ โอเคก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวให้น้องไลอันกล่าวอะไรสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณกันเลยนะราเข็มทองนะครับผอ.สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินนะครับชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็ท่าน สมชาตินะครับภัคพานิชนะครับพัฒนาการจังหวัดสระแก้วนะครับผมเพิ่มมือหน่อยครับ นะฮะเดี๋ยวก็ ขอบคุณทุกท่านก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่งนะครับมา
ครับผมเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันช็อตแรกพี่ขอเป็นแบบเซลฟี่
ได้เลย